ห้ามกระพริบตา เพราะนี่คือสงครามที่ร้อนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย เมื่อกรุงรัตนโกสินทร์เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ๆ แผ่นดินไทยยังไม่ทันได้พักหายใจจากสงครามเก่า พม่าก็ยกทัพใหญ่มาอีกครั้ง พระเจ้าปดุง กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจแห่งพม่า หวังจะลบชื่อไทยออกจากแผนที่โลก ยกทัพมหึมาเข้าประชิดกรุงเทพ แต่สยามในยุคนั้น ไม่ใช่สยามที่ใครจะมารุกรานแล้วหนีไปได้อีก ภายใต้การนำของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ไทยใช้ยุทธวิธีใหม่ รวมพลังทั่วทั้งแผ่นดิน เสียงกลองศึกดังสะเทือนฟ้า ธงชัยโบกสะบัดเหนือสมรภูมิ นักรบไทยสู้จนเลือดหยดสุดท้าย และผลของสงครามครั้งนั้น พม่าต้องถอยกลับไปอย่างย่อยยับ หลังศึกครั้งนั้น พม่าไม่กล้ายกทัพใหญ่มาอีกเลย แต่ความขัดแย้งก็ยังไม่จบ ในรัชกาลต่อมา ไทยยังคงต้องรบพุ่งป้องกันแผ่นดินอยู่เสมอ จนกระทั่งรัชกาลที่สี่และห้า เมื่อพม่าตกอยู่ใต้อำนาจอังกฤษ เสียงกลองศึกจึงค่อยๆเงียบหายไป แต่สิ่งที่ไม่เคยเงียบคือ หัวใจนักรบไทย ที่สืบต่อความกล้า ความไม่ยอมแพ้ และความเชื่อว่า ไม่มีแผ่นดินใดที่นักรบไทยจะยอมเสียให้ใคร จากนี้คือเรื่องราวการศึกของกรุงเทพกับพม่าที่คุณไม่ควรพลาด